แล้วค่อยไปเอาออกนะคะ เผื่อมาบ้านแม่แก้วจะได้ คุณปาแล้วก็คุณเปียนุช น้องทูล คุณปา คุณปาแล้วก็คุณ เปียนุช น้องทูลนะที่มานะโอ้โอ้ทำไมรายงานเนี่ย จับใส่ให้หมดเลยใครอยู่ใครไปก็ รักรัก รักโออ๋อน้องโอเล่ รักโอนะ น้องโอเล่นะคะ โอเล่ก็มาขอบคุณนะคะน้องโอเล่ ขอบคุณพี่นานาบ้านใหญ่ ก็ทำค่ะแต่บ้านตัวเล็กเอาไว้วิ่งบางที อยากทำช่องอีกค่ะโอเคโอเคเนี่ยเหมือนแม่แก้ววิ่งนี่ไง วิ่งไปวิ่งมานี่ก็เลยเสียดายไงชั่วโมงมันได้สองร้อยกว่าแล้วค่ะพี่นานา เนี่ยชั่วโมงมันได้สองร้อยกว่าแล้วแม่แก้วก็เลย เลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกบ้านหนึ่ง บ้านนี้ยังไม่ได้ไปหาเนาะ เดี๋ยว บ้านอีกบ้านที่แม่แก้วเอาอันนี้ขึ้นมาน่ะไปหา พี่กิ่งแม่แก้วไปหาพี่นานาแล้วนะ บ้านนี้นะเดี๋ยวนะ แม่แก้วพิมพ์ไปบ้านเกษตรก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่แก้วลองสวัสดีพี่นานาก่อน สวัสดีค่ะ พี่ พี่ตัวเล็ก บ้านนี้แม่แก้วก็จะเอาไว้วิ่งแล้วจะเอาไว้วิ่งแทนบ้านนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยออกไปใส่ F เป็น เอฟ ซี นี่มีประแจละ โอเคมีประแจแล้วพี่นานาลองพิมพ์อีกทีที่แม่แก้วใส่ประแจให้แล้วเนี่ยบ้านตัวเล็กเนี่ย มีเราอยู่สองคนนี่แหละเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆผักบุ้งแม่แก้วนะคะผักบุ้งใน ในนี้มา <laughs> แปลงนี้มันเก็บไปหมดแล้วค่ะเนี่ยมันเป็นเพี้ยลงก็เลยไม่ทำแล้ว นี่นะคะแม่แก้วเอาเอาบ้านนี้ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม มันคนเรามันต้องหัดทำเนาะ นี่บ้านเนี่ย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 ดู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 พี่นานาให้ดู นี่นี่นี่จะได้กินแล้วเนี่ยมันมันใช้ได้แล้วเนี่ย เห็นไหมฝีมือฝีมือแม่แก้วเห็นไหม ปีที่แล้วปลูกกระดินเหนียวค่ะพี่นานา ปีนี้มันปลูกตรงนี้มันไม่ได้กินเนาะ มันมันตายเยอะเลยตรงนี้ มันไม่ใช่ตายแมลง เพี้ยมันลง เพี้ยมันลงข้างล่างอะค่ะ แม่แก้วรดน้ำไม่ทั่วถึงเอาไว้ตอนเช้าก่อนรดตอนเย็นแล้วแมลงมันลง รดไหนที่มันเหี่ยวเหี่ยวก่อน มีถั่วปลูกสองรุ่น เดี๋ยวจะปลูกอีกรุ่นหนึ่งจะปลูกข้างล่างเนี่ยจะลองปลูกข้างล่างจะจะได้หญ้าปลูกตรง ปลูกตรงไอ้นู่นนะคะ พาเข้าบ้านแล้วเนาะ ไม่รดน้ำตอนเย็น รดตอนเช้า มันมันเป็นหนอนกอเห็นไหมมันกินรากกินโคนหมดเลย พรุ่งนี้ว่าจะสอยมะม่วงด้วยนะ ไม่แน่หรอกว่าพรุ่งนี้อาจจะขึ้น ขึ้นตอนเช้าอ่ะพี่นานา ขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะ ดอกผักชี ดอกผักชีเนี่ย ว่าจะปลูกถั่วตรงเนี้ยเราจะจะถากตรงนู้นออกมาให้วัวกินมันไม่ยอมกินเลยวัวเนี่ยโอ้ดูดอกผักชีแม่แก้วสวยไหมคะเนี่ย เอาอีกสักไฮไลท์เถอะเนาะ ทำไฮไลท์เยอะๆเพราะว่า